ก่อนที่เราจะรู้ถึงหลักการทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ เราต้องรู้กันค่ะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยคืออะไร เซ็นเซอร์นะคะก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ตรวจจับปริมาณทางฟิสิกส์นะคะ โดยจะอาศัยหลักการทำงานที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของเซ็นเซอร์นั้นๆ เซ็นเซอร์สามารถให้กำเนิดสัญญาณที่มีความสัมพันธ์กับปริมาณของสิ่งที่ต้องการตรวจจับค่ะ
ชนิดของเซ็นเซอร์ ระบบอัตโนมัติ Level Level Sensor หรือ Level Switch หรือเซ็นเซอร์วัดระดับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจจับระดับของของเหลว เพื่อให้ทราบถึงตำแหน่งและระดับของของเหลวนั้น และใช้ในการควบคุมระดับน้ำให้ได้ตามที่ต้องการค่ะ เซ็นเซอร์วัดระดับมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ เช่น สวิตช์ลูกลอยวัดระดับ อุปกรณ์วัดระดับแบบอัลตราโซนิก และอื่น ๆ ค่ะ
Flow sensor นะคะ เป็นเซนเซอร์ของการวัดอัตราความไหลของการไหลนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในรูปแบบของสัญญาณไฟฟ้า หรือว่าการเคลื่อนที่ทางกลนะคะ เพื่อที่จะส่งสัญญาณเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆค่ะ เซนเซอร์ตรวจจับของการไหลนะคะ อยู่ในหลายรูปแบบนะคะ เช่น เครื่องวัดการไหลของแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือว่าสวิตช์การไหลแบบไม้พายค่ะ
Iron หรือเหล็ก เหล็กเป็นหนึ่งในวัสดุที่สำคัญที่สุดในการสร้างเครื่องจักรและเครื่องมือ เนื่องจากสภาวะกระบวนการที่สมบุกสมบันและต้องการวัตถุดิบและพลังงานอย่างมหาศาล กระบวนการผลิตเหล็กและเหล็กกล้าจึงต้องการเทคโนโลยีการวัดที่มีประสิทธิภาพซึ่งสามารถตรวจจับข้อผิดพลาดได้อย่างน่าเชื่อถือ
เซ็นเซอร์วัดความขุ่นนะคะ ก็คือการวัดความชัดเจนสัมพัทธ์ของของเหลว ซึ่งเป็นลักษณะทางแสงของน้ำ และเป็นการวัดปริมาณแสงที่กระจัดกระจายโดยวัสดุในน้ำ เมื่อมีแสงส่องผ่านตัวอย่างน้ำ หากความเข้มของแสงที่กระจัดกระจายยิ่งมีค่าสูงเท่าไหร่ ค่าความขุ่นก็จะยิ่งมีค่าสูงเท่านั้นค่ะ
การใช้เซ็นเซอร์ในอุตสาหกรรม ระบบอัดอากาศ Compressed Air System ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การผลิตยานยนต์ อาหารและเครื่องดื่ม ยารักษาโรค และอื่นๆ สามารถใช้เซ็นเซอร์แรงดันลม เพื่อประหยัดพลังงานได้สูงถึง 20-30% สามารถทำได้โดยการรองรับแรงดันของระบบอัดอากาศที่เหมาะสม เนื่องจากอัตราการไหลรั่วจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อความดันของระบบอัดอากาศจะสูงโดยไม่จำเป็น ยกเว้นเซ็นเซอร์แรงดันลมจะยังสามารถทำงานได้ เช่น
การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานนะคะ คือการตรวจสอบและการรักษาความดันภายในช่วงที่เราต้องการค่ะ ยืดอายุอุปกรณ์นะคะ ด้วยการป้องกันแรงดันเกินนะคะ เซ็นเซอร์แรงดันเนี่ยจะคอยช่วยลดความเสี่ยงของอุปกรณ์เสียหายได้ค่ะ คุณภาพของการผลิตที่ดีขึ้นนะคะ แรงดันอากาศเนี่ยจะเสถียรทำให้มั่นใจในคุณภาพของการผลิตอย่างสม่ำเสมอค่ะ ระบบ HVAC นะคะ ความร้อนระบายอากาศและความดันอากาศนะคะ เซ็นเซอร์จะถูกใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมไปถึง HVAC เนี่ย อาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัยนะคะ โรงพยาบาลและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ ที่ต้องการการควบคุมของสภาพอากาศค่ะ
คุณภาพอากาศภายในอาคารด้วยการตรวจสอบความดันของระบบอย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การวัดแรงดันที่แม่นยำทำให้สามารถควบคุมระบบ HVAC ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน เซ็นเซอร์สามารถตรวจจับความไม่สมดุลของแรงดัน แจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ที่บำรุงรักษาถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น
ระบบควบคุมนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับการควบคุมอัตโนมัติในอุตสาหกรรมนะคะ การควบคุมกระบวนการบรรจุภัณฑ์ หุ่นยนต์ หรือการใช้งานอื่น ๆ ที่ต้องอาศัยการควบคุมแรงดันแก๊สนะคะ เซ็นเซอร์ก็สามารถเป็นตัวช่วยในการใช้งานดังกล่าวได้ค่ะ 1นะคะ ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการค่ะ เซ็นเซอร์นะคะจะช่วยวัดแรงดันให้มีเสถียรภาพทำให้สามารถควบคุมระบบนิวเมติกได้อย่างแม่นยำค่ะ 2. ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ เซ็นเซอร์จะช่วยตรวจสอบแรงดันที่เหมาะสม ทำให้สามารถระบุการรั่วไหล หรือปัญหาอื่น ๆ ได้ค่ะ 3. ความน่าเชื่อถือของระบบนะคะ เซ็นเซอร์จะช่วยตรวจสอบความดันแบบเรียลไทม์ทำให้ทำการบำรุงรักษาและแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ